สวัสดีครับ ผมธนู ธนูทวยคงควรทองครับ ชื่อเล่นชื่อธนู เหมือนกับชื่อจริงเลยครับผม เกิดวันที่ สามสิบสอง ธันวาคม สองห้าสี่ศูนย์ ครับ กรุ๊ปเลือดกรุ๊ปโอ รหัสประจำตัวนักเรียน สี่ห้าสี่ห้าสี่ เอ่อลักษณะนิสัยนะครับ เป็นคนบ้าๆบอๆนะฮะ ร่าเริงแล้วก็ไม่ค่อยเต็มนะฮะ
อะไรวะ โอ้ย ไปขายที่อื่นลุง เฮ้ย เซ็งเว้ย เฮ้ย น้ำร้อนเว้ย ผมกาวทยานเหินเวหาเกิดวันที่สามสิบกุมภาพันธ์สองห้าสามห้ากรุ๊ปเลือด บี กำลังสอง รหัสนักศึกษาตบมสี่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  เพื่อนเรียกกาวหลอนครูอมรเรียกสัตว์ประหลาดพ่อแม่เรียกล่าสวัสดิ์ที่หาดสำราญ เห็นอย่างนี้ เด็กวิทย์คณิตนะครับ <laughs> ผมเป็นคนจังหวัดตรังครับ ผมอยู่ตำบลบ้าหวี บ้านก็บ้าหวี ได้น้องและผมก็บ้าหวีอีกด้วย ดูตัวผมสิ มึงดู อ่ะ เซ็ตผมดีกว่าเว้ย ไม่ใช่ทรงเดิมนี่หว่า เฮ้ยอะไรวะ ทำไมมันจับยากจับเย็นอย่างนี้วะ นี่เอาอีกที เฮ้ย ทรงนี้แหละ สมัยยังเป็นเด็ก ผมใช้ชีวิตอยู่การหาปลา ผมเป็นคนที่หาปลาเก่งมากวันหนึ่ง ผมบังเอิญว่ายน้ำหาปลาลงไปลึก จนพบกับเมืองบาดาล ผมเจอนางเงือก เจอมังกร เจอท่านผู้เฒ่าเต่าผมเอาเรื่องนี้ มาเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง ก็ไม่มีใครเชื่อผมเขาหาว่าผมเป็นคนบ้าเขาก็เลยเอาตังค์ให้ผมเขามาบำบัดอาการที่โรงพยาบาลบ้าในกรุงเทพ แต่ผมกลับเอาตังค์มาเรียนเพื่อนสนิทของผม ก็คือไอ้ธนู แต่เพื่อนที่ดีที่สุดของผมอ่ะก็คือหวี แต่ช่วงนี้แม่งหวีลำบาก หวียากไปหน่อยผมผมมันเริ่มยาวแล้ว ผมไปตัดผมซะหน่อย ไปตัดผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเยลลี่วัสวีอนามบริวารค่ะ เกิดวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ กรุ๊ปเลือดโอค่ะ รหัสนดบ ห้าสี่เก้าแปดสองค่ะ ฮัลโหล ตื่นแล้วครับ ขอบคุณที่โทรมาปลุกนะ เยลลี่ชอบไปโรงเรียนด้วยรถไฟฟ้าค่ะ เพราะว่าไม่เคยรู้สึกเหงาเลย ต้องบังเอิญเจอคนนู้นคนนี้เข้ามาพูดคุยได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ทำให้เยลลี่รู้สึกเหมือนมีเพื่อนร่วมเดินทางไปโรงเรียนด้วยกันทุกวันเลยค่ะ เยลลี่ชอบวิชาที่มีงานกลุ่มค่ะ วิชาอะไรก็ได้เลย เพราะว่าเยลลี่คิดว่าการทำงานเป็นทีมสำคัญมากๆเลยค่ะ เยลลี่นะคะชอบทั้งการวางแผนแล้วก็การแก้ปัญหา ซึ่งเพื่อนๆเองอ่ะก็น่าจะชอบทำงานกับเยลลี่ แต่ว่าบางทีอ่ะเยลลี่ก็ต้องขอโทษจริงๆนะ เพราะว่าอาจารย์อ่ะเขากำหนดจำนวนคนในกลุ่มมาเท่านี้ทำให้เยลลี่อยู่กับทุกคนไม่ได้ กีฬาหรอ อะไรก็ได้ชอบหมดเลยลุยๆมันๆ เยลลี่ชอบกินบราวนี่ค่ะ แต่ว่าหลังๆเบื่อแล้ว คนเอามาให้เยอะเกินอะ เวลาว่างเนี่ย เรื่องงานกิจกรรมมาขอให้บอกเลยนะ เยลลี่เอาหมด เยลลี่อะชอบเพราะได้เจอคนเยอะดี อืมแล้วด้วยความที่เยลลี่อะไม่ใช่สาวหวานออกจะห้าวๆหน่อยๆ ก็เลยชอบมีน้องๆเพื่อนๆผู้หญิงเข้ามาคุยด้วยเยอะกว่าผู้ชายอะ <laughs> ถ้าถามว่าเยลลี่ชอบแบบไหนมากกว่าหรอ อืม ได้หมดเลย